อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามกันเหมือนกันคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็น Talk of the Town เพราะว่าเรื่องส่วนตัวมากระทบและลามมาถึงเรื่องงานด้วยนะ
มีผลต่อการงานจริงๆใช่ไหม
มีผลต่อการงานสำหรับพี่พีเคค่ะ
ครับ
หลังจากที่ประกาศว่ายุติความสัมพันธ์แล้วก็หย่ากับคุณโยเกิร์ตเนาะ
ครับ
เรียบร้อยทีนี้พี่พีเคเนี่ยเขาเป็นพิธีกรมากฝีมืออยู่ในวงการมายาวนาน แต่หนึ่งเวทีเลยที่เขาครองมาตลอดเนี่ย
ครับ
คือ เอ็ม ยู ทีก็คือ
อืม
Miss Universe Thailand นั่นเองค่ะ ล่าสุดเราเจอตัว Big Boss นะคะ ที พี เอ็น ก็คือแม่ปุ้ยนะ ถามซะหน่อยว่าเรื่องนี้มีผลกระทบไหมหรือยังไง เพราะว่าแม่ปุ้ยก็เป็นหนึ่งคนเหมือนกันที่ออกมาให้กำลังใจคุณโยเกิร์ตในฐานะผู้หญิงด้วยกันค่ะ ก็ออกมาตอบเลยว่ามีแนวโน้มนะ
อุ๊ยมีแนวโน้มด้วยเหรอ
เออมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้แม่ปุ้ยก็คือยังให้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้นะคะ ต้องให้เกียรติคุณ พีเคด้วยค่ะ
ครับ
อ่าทุกคนเชียร์หมด เกิดใครคนนั้นขึ้นมาทำแล้วเขาเอาไม่อยู่อ่าก็ลุมสาบลุมดาเขาอีก ก็อยากจะให้พลังใจนะคะเป็นผู้หญิงด้วยกัน เพราะผู้หญิงเนี่ยมันจะมีความ sensitive มีความอ่อนละมุนอาจจะมากกว่าหน่อยเนาะในในในทั่วๆไปนะซึ่งเอ่ออันนี้แหละก็อยากให้กำลังใจน้องเขาจริงแล้วน้องผู้ชายเขาก็ปฏิบัติหน้าที่มาด้วยดีตลอดนะเพราะว่าเขาเป็นคนเก่งมากแต่บางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกอะนะคะว่ากระแสหรือว่าเอ่อบรรทัดฐานทางสังคมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่เราจะต้องพิจารณา
มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนหรือว่าปลดไหมคะ
ก็ถามว่ามีแนวแนวโน้มไหมเนี่ยก็มีนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม่ปุ้ยก็ต้องให้เกียรติน้องผู้ชายด้วยเพราะยังไม่ได้พูดคุยอะไรกับเขาเลยเราต้องมองตรงนี้เรื่องส่วนส่วนตัวของทั้งคู่เนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ก้าวล่วงอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ในฐานะเป็นหัวหน้าผู้หญิงคนหนึ่งสิ่งตรงนี้เราต้องพิจารณาหลายเรื่องแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟก็คงจะต้องรอการพูดคุยค่ะก็ไม่ลำบากใจหรอกค่ะคิดว่ามันถ้าเรามี standard มีบรรทัดฐานที่มันถูกต้องอยู่ในหัวใจเนี่ยไม่ลำบากใจ